All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับก็ผมต้านะครับวันนี้มากับเกม Talesrunner หลังจาก เกมนี้ผมไม่ได้เล่นมานานเลย ก็จะมาโชว์กากนะเล่นแบบวิ่งผลัด ผมได้คนที่สองแหละ ก็ต้องรอ รอเลยครับ มาอีกแล้วครับ มาแล้ว โอ้ยนี่เจ๋งเลย เตรียมพร้อมไว้ก่อนคันหลังโอ้คันหลัง โอ้โหโอ้โหอย่างเร็วเลยครับ ไปอย่างรวดเร็วอย่างมีสเต็ป กดให้ได้ครับเนสเซอร์มัน เจ๋งครับ ทีมขึ้นที่หนึ่งอยู่ครับ ครับอุ้ยอย่างเร็วไปอย่างมีสเต็ป ไปครับไปเลย ไปแล้ว เอาให้ได้ที่หนึ่งเลยงานนี้หมูหมูเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันแซงได้เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีต่อสุขภาพของเด็กไทยนะให้มันแซงได้โอ้โหชนะครับ
เหงื่อออกหมดหม้อเลยเรา
โอ้โหครั้งแรกผ่านไปอย่างชิวๆเลย นี่เนทหัวหนู ฟันเหยินด้วย อย่างเฟี้ยวเลย ก็ออกแล้วจบกันไปแล้วด่านหนึ่งนะ หาเล่นด่านต่อไปดีกว่าเล่นด่านอะไรดี หาเล่นด่านอะไรดีก่อน ด่านไหนที่ง่ายๆไม่อยากเล่นยาก ขี้เกียจ โอ้เย่ มีด่านอะไรง่ายๆไหมเจอแล้ว กดครับรีบกดกันด้วยครับ เร็วๆดีครับ มาแล้ว เดี๋ยวก็จะโชว์กากอีกรอบนะ เร็วดิ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว กดยัง มีลวดลาย มีสเต็ป โอ้โห บังอาจ ครับ ครับ ได้ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ ต้องรักษาแชมป์ ผมอาจจะถูกแซงก็เป็นได้ เนสึเล่นด่านแบบนี้ มันชิวๆ แต่ถ้าเล่นด่านแบบอะไรอะ แบบที่มีที่ขัดขวางเยอะอะ เวลาล้มเนี่ยโห เครียดเลยครับ เนสึเนี่ย ผมละเครียด มันลุกช้า มันเก๊กอยู่ อันนี้ก็ไปอย่างชิวๆ ไม่มีอุปสรรคใดๆ เฮ้ยเจาะโอ้ ชิปแล้ว ถูกแซงไปอย่างดิจิตอล โอ้โห ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ไม่นิดและเยอะเลย โอ้โห มันแซงไปอย่างรวดเร็วกัน เฮ้ย รอกันบ้างดิ เฮ้ย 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 เร็วๆดิ โอ้โยส โอ้ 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 ต้องบ่นเลยงานนี้ เร็วครับ เร็ว โอ้โห ต้องไม่แพ้ สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น หรือเปล่าวะ สะกดเป็นดิ เฮ้ยจะ เฮ้ยอะ ในที่สุดก็ได้ที่หนึ่ง โอ้โห ได้ที่หนึ่งแล้ว หลังจากผ่านอุปสรรค2คนนั้นมาได้ ยังมีสเต็ปเลย นะ โปรยดอกไม้อย่างสวยงาม ครับ
ความเร็วเป็นต่อ รูปหล่อเป็นต่อกว่า
ผมก็ได้ที่หนึ่งไปนะด่านนี้ ผมก็เล่นกากๆไม่ได้เทพอะไรนักหนา แค่ได้ที่หนึ่ง นะ ครับ งั้นจบแล้วไว้เจอกัน part หน้า part หน้าเกมอะไรดี ไม่รู้แล้วครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันเรื่อยๆนะ ไปแล้ว